ใครที่เคยคิดว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนเรียบร้อย ไม่พูดคำหยาบด่าไม่แรง อยากให้ทุกคนไปดูชาวเน็ตญี่ปุ่น แล้วทุกคนจะเปลี่ยนใจครับ ล่าสุดมีข่าวสะเทือนวงการบันเทิงญี่ปุ่นครับ เมื่อซากากุจิเคนทาโร่หรือว่าเคนจัง นักแสดงหนุ่มชื่อดังเนี่ยเขาถูกแฉว่าคบซ้อนกับนางเอกสาวนากาโนะเม ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็มีแฟนที่คบกันมาอยู่แล้วถึง 4 ปี ซึ่งน้องนากาโนะเมก็เพิ่งมีข่าวคบซ้อนกับดาราชายที่มีภรรยาอยู่แล้ว จนน้องเนี่ยโดนถอนงานแสดงแล้วก็หายตัวไปจากวงการบันเทิงสักพัก พอมีข่าวนี้ชาวเน็ตญี่ปุ่นก็เลยไปรุมถล่มรูปล่าสุดเนี่ยก็เป็นรูปที่น้องไปโปรโมทงานที่ต่างประเทศ ซึ่งลงมาตั้งแต่เดือนกรกฎาแต่ก็มีแฟนคลับของเคนจังเนี่ยตามไปด่าน้องเต็มไปหมดเลยครับ
次はどなたと付き合いでしょうか
ก็คือถามว่าต่อไปจะไปคบกับใครอีกล่ะ
俺たちのケンちゃん返せよ
อันนี้แอบหยาบนิดหน่อยนะครับ บอกว่าเอาเคนจังของพวกข้าหรือว่าของพวกกูเนี่ยคืนมา
人のものを奪って楽しいか
อันนี้พูดว่าไปแย่งของคนอื่นเนี่ยมันสนุกนักหรอ อันนี้แรงมากครับ บอกว่า
あんたは清楚なふりして肉食なんだね
ก็คือแปลภาษาไทยคือ เธอเนี่ยมันเป็นพวกแสร้งทำตัวใสๆแต่แท้จริงแล้วก็เป็นพวกเสือผู้ชาย คอมเมนต์แต่ละอันเนี่ยแรงมากครับ แต่ว่าเอามาอ่านบอกทุกคนได้แค่นี้ครับ แล้วทุกคนคิดว่าคำด่าของคนญี่ปุ่นกับคนไทยเนี่ยอันไหนแรงกว่ากันครับ